大家好กลับมาพบกับมะปรางเหล่าชีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมะปรางเหล่าชีมีคำศัพท์บทใหม่มาบอกเด็กๆนะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องฤดูหนาวนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเนี่ย เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันเลยดีกว่าค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่าฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่า 冬天冬天冬天 ฤดูหนาวค่ะ คำต่อไปนะคะคือคำว่าหิมะนั่นเองนะคะ ในเมื่อเราพูดถึงฤดูหนาวนะคะ อย่างแรกที่เรานึกถึงเลยก็คือหิมะใช่ไหมคะคำว่าหิมะนะคะ ภาษาจีนพูดว่า雪雪雪หิมะค่ะ คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่ามนุษย์หิมะหรือว่าเราเรียกกัน สโนแมน ใช่ไหมคะ ภาษาจีนนะคะ พูดว่า雪人雪人雪人 มนุษย์หิมะค่ะ มาดูคำต่อไปกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือเกล็ดหิมะนะคะ เกล็ดหิมะนะคะ ภาษาจีนนะคะ พูดว่า雪花雪花雪花เกล็ดหิมะหรือว่าผลึกหิมะนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าแม่คะนิ้งนะคะ หรือลักษณะของแม่คะนิ้งเนี่ยก็คือเป็นน้ำค้างนะคะ ที่มันแข็งตัวแล้วอยู่บนใบไม้นะคะ เราจะเรียกกันแม่คะนิ้งนะคะ ตามภาพเลย ภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าชวง ชวง ชวง แม่คะนิ้งค่ะ เราไปดูคำต่อไปค่ะ คำนี้นะคะก็คือคำว่าถุงมือนั่นเอง ถุงมือภาษาจีนนะคะ พูดว่า手套手套手套ถุงมือค่ะ ไปดูคำต่อไปกันดีกว่าค่ะ คำนี้นะคะมีถุงมือแล้ว แล้วก็มีผ้าพันคอด้วยนะคะ ผ้าพันคอภาษาจีนนะคะ พูดว่าเหวยจินเหวยจินเหวยจินผ้าพันคอค่ะ คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าหมวกนั่นเอง หมวกภาษาจีนนะคะ พูดว่าเม่าจื่อ เม่าจื่อ เม่าจื่อหมวกค่ะ และคำสุดท้ายของวันนี้นะคะ นั่นก็คือเสื้อกันหนาวนะคะ เราพูดถึงฤดูหนาวเราจะขาดเสื้อกันหนาวไม่ได้ใช่ไหมคะ เสื้อกันหนาวอะคะ ภาษาจีนพูดว่า冬衣冬衣冬衣เสื้อกันหนาวค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เหล่าชื่อก็มีประโยคง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับฤดูหนาวนะคะ มาบอกเด็กๆนะคะ ถ้าเราจะพูดคำว่าฉันชอบฤดูหนาวนะคะ ภาษาจีนนะคะ เราพูดได้ว่า我喜欢冬天我喜欢冬天และถ้าเราจะบอกว่าเราไม่ชอบฤดูหนาวล่ะ เราจะพูดได้ว่า我不喜欢冬天我不喜欢冬天ฉันไม่ชอบฤดูหนาวค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอเรื่อง 冬天 นะคะ หรือว่าฤดูหนาว แล้วเรามาเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับอาทิตย์นี้เราชื่อขอตัวลาไปก่อนค่ะ 再见。